สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมช่องเกงใน Man นะ วันนี้เราจะมาถ่าย vlog กันนะครับ กูเอาอีกแล้ว เมาชิบหาย แม่งคนเหนื่อยเลยวะแค่เป็นคนชีวิตปกติทุกวันนี้ก็เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปขับรถไปมอกันนะ เชี่ยไม่ไหวจริงวะโอ้ย จะอ้วก ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว มีใครแจกสูตรประกัดบ้าง มีใครแจกสูตรประกัดบ้าง แจกได้ไหมอะคนเนี้ย นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงมอแล้ว กูสายสุดๆ สายไม่พอ แถมเมาด้วย มีหน่วยภาคไหนมาช่วยยังเนี่ย เดี๋ยวผมรีบไปก่อน ตอนนี้แม่งโคตรสายแล้วเนี่ย เช็คชื่อยัง
ยัง
โอเค
หมายถึงกูอะยัง กูเพิ่งมา
ขยับไปหน่อยดิ
ก็มันขยับอย่างเงี้ยมึงจะให้กูทำไง
เดี๋ยวรอเรียนก่อน กูไม่ไหวแล้ว กูเมาแฮงมากตอนนี้
ไอ้ฟุกได้ค้างให้ฟังหรือยัง
อะไรนะ
Canva ในนี้ นะครับเพราะว่ามันจะมีหลักฐานอาทิตย์หน้า
ครูเกย์ โอ้ โอ้ครับไปเช็คชื่อดีกว่า ขออาจารย์เช็คชื่อ
No no
เอ้า โอ้โอ้โอ้ จะแล้วถ้าผมทำงานส่งงานครบไปแล้วมันแบบว่ามัน
ไม่รับปากถ้าเจ้าของโวกไม่ถึงสองเจ้าของโวกก็ต้อง
ตก
ก็ต้องไปหาวิชาเรียนเพื่อให้คะแนนมันถึงสองถึงจะผ่าน
ได้ครับอาจารย์สาธุครับสาธุ
ไปเดี๋ยวไปกินข้าว
คืออาจารย์ผมน่ะคือคือพวกมึงอะ
ช่วยกันเลย
ไปเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อน
ก็ถือว่า
ย้ายบ้านมาแล้วเพื่อน
ไป
เอาย้ายแล้วเหรอ
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนไป
มึงย้ายแล้วเหรอเพื่อน
ไปไปกินข้าวดีกว่าไปกูรอนานแล้วเนี่ย
ไปเฮีย
เอ้ยเดี๋ยวถ่าย
อ่ะ
ทำตาจาน ถ่ายวิดีโอครบห้าคนแล้วมาเราก็ไปแคปก็ได้ เดี๋ยวมึงนั่งไม่โผล่อะ
กูว่านะแย่ว่ะ
แย่อ่ะ เกมทำก่อน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้เขาขนาดนี้เลยเหรอวะเอาใครยกเคสมาเรียนเลยเว้ย ขอยืมไม้ตั้งกล้องหน่อยได้ปะคือพูดกันจริงๆเลย
จะเอา
คือกูเนี่ยจะไม่เสียเงินสักบาทในการทำคลิปนะยืมไปเลยยืมไปถ่ายแล้วก็แบบว่าค่อยมาคืนตอนที่มันใกล้จะพังแล้วขึ้นสนิมอะไรอย่างเงี้ยได้ปะ
จะไป โอ้ย มึงเอาเงินมาให้กูดีกว่างั้น
ยายครับผมเอาข้าวมันไก่จัมโบ้ โอ้โห
ก็แน่นอน
มึงดู พูดผ่านออกกล้องทีเป็นผลว่าคนดู เดี๋ยวเรากำลังจะไปเรียนต่อนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่หายเลยกูแห้งอุ้ยเชี่ยไอ้สัส
เฮียมึงอย่านะยึดแม่ เดี๋ยวได้สลบแม่งทั้งคัน ชีวิตติดคอนเทนต์ไงสัตว์
กูขอโทษ
ครั้งที่สองไม่ควรมีนะครั้งที่สองไม่ควร
กูขอโทษกูขอโทษ ไม่กูกูกำลังจะยกมือแบบกูแห้งอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมหาซื้อมะขามก่อน
เอ้าคนที่บอกเข้าเซเว่นมันจะได้กินอะไรอ่ะ
มะขามไง
ใช่
อยู่ตรงไหนวะมะขาม
น้อย
เอ้ยไอ้
แต่แต่
กูนั่งอยู่หลายนาทีแล้วมะขามกูอยู่ไหนเนี่ย
เพราะ
ผมรู้
เขาจับได้
มึงซื้อมะม่วงเลยเฮีย
กูว่าแม่งวิจัยนมเปรี้ยวอยู่แน่เลย
เอออันเนี้ยเหรอ
มึงยังวิจัยไข่อีกเหรอเนี่ย
เฮียมาอยู่นี่
อ่ะไม่กูกัดมะขาม
ยูทูบเบอร์ก็ต้องอย่างเงี้ยแหละ
อืม ทำไมกูไม่รู้สึกดีขึ้นเลยวะ ทำไมกูรู้สึกเค็มๆวะ เชื่อเพื่อนไปไปเรียนกันดีกว่าครับทุกคน
อะไรวะ
เรียนเนี่ย เออวะกูลืมเพื่อนได้ยังไงวะ เปิดขี้คือมันให้ให้ขี้อะ
เอาสารไม่ดีออกจากร่างกาย
เอาเหรอ ครับฟุกครับ
ให้กูพายแต่มันได้ไป
นี่อันนี้ผมก็ทำ intro เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปรวมกับคลิป อันนี้ก็ฟังเขาอธิบายก่อน กินก่อนจะได้ใจเย็น ไว้ กินปะ จะได้ใจเย็น
เหี้ยบวยบวยวิชาใดเนี่ยบวยทำให้ใจเย็นเนี่ยไอ้เหี้ยเหี้ย
เอามึงลองกินดู
แล้วมึงกินบวยปะล่ะ
อุ้ย
ไอ้บวย
อุ้ยไอ้อามคนละบวยเหี้ยอันนั้นบวยตันแล้วนะ
ไปแยกแยกหนึ่งสองแยกหนึ่งสองไว้ฉากหลังไม่ตัด
มึงก็ตั้งสูงๆแล้วมึงก็เฮ้ยหนึ่งทีอ่ะ
ไอ้มึงเบาๆนะกูกบไปแล้วนะนี่กูกบไว้ใต้ใบไม้ใบไม้มันมีเศษด้วย
ไม่มีใครรู้ว่ามึง
เนี่ยมันมีเพลงได้ไงวะ กูเกือบโดนเปิดเลยอาร์ม เออเออโอ้ยโอ้โห
อิ่มอ่ะ
ดูดิ มึงไปนวดอินเดียปะ นวดอินเดียแม่งใช้ตีนเหยียบเลยแม่งเหยียบอ่ะ ถือเฉยๆไปกูจะบิดหลัง โอ้ย เฮ้เฮ้เฮ้ ไอ้อาร์มมึงหัดอยู่เฉยๆสัก สักสิบวิให้กูดู
ไม่มึงอะเลิกถือกล้องก่อนไอ้เหี้ย
จ๋า
วันนี้
อินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่ง
เออทำไมเขาไม่เอาผมวะ
ช่องกางเกงใน Man
ทำไมเขาไม่เอาผมวะ
กูเสนอแล้วไอ้เหี้ยโดนปฏิเสธ
ทำไมเขาไม่เอาอินฟู
หรือไม่ที่ Roblox ต้องมีชุดน่ะแฟนคลับตัวยงเลยนะกู
คือถามจริงๆถ้าถ้าเอาอินฟลูเอนเซอร์เป็นกางเกงใน Man อะคิดว่าจะมีคนมาฟังปะ
มึงขายอ่ะ
นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมมางานสัมมนาของมอเดือน เดือนไหนวะเออเดี๋ยวมึงไปอัปเดตดูชีวิตเอาเองอะเออนะของมอธนบุรีที่ผมเรียนอยู่เดี๋ยวเขาจะเอาบัฟฟาโลแก๊กมา
เร็วๆนี้แหละ
อืมมึงได้ถ่ายกับยูทูบเบอร์ดังครับไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บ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  อุ้ย พ่อกู
เอาโทษโทษ ติด